ก้าวแรกในไทย ยูทูบเบอร์สาวเยอรมัน อัดคลิปเล่านาทีพนักงานไทยช่วยชีวิต ในวันที่เธอไม่มีเงินสดติดตัวสักบาทเดียว วินาทีน่าเสียดาย เอ้ย น่าเสียขวัญกลางสถานีรถไฟฟ้าครับ เมื่อ Alex ยูทูบเบอร์สาวจากช่อง Alex Again ต้องเจอสถานการณ์สุดลำบาก บัตรก็รูดไม่ผ่าน เงินสดก็ไม่มี ในขณะที่เธอกำลังสิ้นหวัง และคิดว่าต้องเดินเท้าแทนการขึ้นรถไฟฟ้า แต่พนักงานไทยกลับทำสิ่งที่เธอคาดไม่ถึง จนเธอถึงกับเอ่ยปากว่า คนไทยใจดีเกินไปแล้ว เริ่มทริปกันที่ย่านรัชดาครับ Alex เดินออกมาด้วยรอยยิ้ม อรุณสวัสดิ์กรุงเทพค่ะ เธอเริ่มภารกิจแรกคือ การนำเงินยูโรไปแลกเป็นเงินบาท แต่ระหว่างทาง เธอต้องเจอกับด่านทดสอบที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสุทธิสาร เธอพยายามจะใช้บัตรเครดิตซื้อตั๋ว แต่มันทำไม่ได้ พอไปที่เคาน์เตอร์ พนักงานบอกว่าต้องรูดขั้นต่ำ สามร้อย บาทนะคะ แต่ค่าตั๋วของเธอมันไม่ถึง Alex พยายามอธิบายด้วยความเกรงใจว่า หนูไม่มีเงินสดจริง ๆ ค่ะพี่ และแล้วพนักงานก็ยอมทำข้อยกเว้นให้เป็นกรณีพิเศษ Alex บอกว่า ฉันขอโทษจริง ๆ ที่ทำให้วุ่นวาย แต่พวกเขาน่ารักมากที่ช่วยจัดการให้ พอมาถึงย่านอโศก Alex ถึงกับตาโต พระเจ้าที่นี่มันยุ่งเหยิงสุดๆ เธอรีบพุ่งตัวไปแลกเงินที่ซูเปอร์ริช พอเงินปึกใหญ่เข้ากระเป๋า เธอก็ยิ้มออกทันที แถมยังแอบไปส่องศูนย์อาหารเพีย ยี่สิบเอ็ด แล้วตกใจว่า ฮะ อาหารเริ่มแค่ ยี่สิบห้า บาทเองเหรอ ถูกจนน่าตกใจ Alex เล่าขำๆถึงเรื่องของกินว่า เธอเคยซื้อซุปจากเซเว่นมาลอง หน้าซองไม่มีรูปพริกเลยสักนิด แต่พอชิมคำแรก โอ้โห เผ็ดจนจะร้องไห้ ตั้งแต่นั้นมา เธอปฏิญาณกับตัวเองเลยว่า ถ้าเห็นสัญลักษณ์พริกแม้แต่นิดเดียว ฉันจะไม่แตะมันเด็ดขาด <laughs> ช่วงเย็น Alex ไปที่ย่านสะพานพุทธ และได้เจอการแสดงโดรนแปรอักษรนับพันตัว เธอยืนอ้าปากค้างและบอกว่า นี่มันมหัศจรรย์มากๆ เป็นการปิดท้ายวันแรกในกรุงเทพที่ครบรสสุดๆ สรุปภาพรวมวันแรก เมืองนี้มันสุดยอดจริง ๆ ครับ แม้จะวุ่นวาย เสียงรถดัง หรือร้อนจนตับแลบ แต่เสน่ห์และน้ำใจของผู้คน คือสิ่งที่หาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ